มัสสุร
เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมผมไลฟ์ผมก็ถามบอกว่าพี่พี่ผมไลฟ์สดได้ไหมพี่มีลิขสิทธิ์อะไรไหมเพลงของพี่ผมถามเขาเนาะเขาบอกว่าไลฟ์ได้เลยไม่มีลิขสิทธิ์ครับเพราะว่าเป็นวงของผมเองเขาบอก
ี เม ตา
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับค่ายไหนเขาว่างั้นไลฟ์ได้เลยถ่ายคลิปได้เลยครับเขาบอก อ่าอนุญาตครับเขาบอกถ่ายได้ทั้งวงเลยเขาบอกแต่ว่าคลิปที่มีเบอร์โทรอะไรที่ที่เป็นไฟเบอร์โทรไหลนะครับผมก็ไม่เอาลงครับ ครับยินดีและรักคิดถึงทุกคนครับจากพี่แมงครับผมนะครับผม
อิมินาปุญญ กัมเมนะอิมินาอุทเสนะจา ขอเดชะ
แต่เวลาไม่พอหากันนะ
ตั้งจิต
ใช่ครับเออใช่ครับอาจารย์แมงเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
อุทิศ ผล บุญกุศลแผ่ไป ให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์
สาธุกรวดน้ำสาธุเอานะครับนะครับผม ขอให้งานการนะครับผม
เทพเทวันสัตว์น้อยใหญ่
ขอให้ชีวิตของอาจารย์แมงนะครับขอให้มีเจอความเจริญรุ่งเรืองขอให้
ในโลกา
อาอาจารย์แมงทำงานนะครับผมก็ขอให้เงินเดือนสูง
สวดจารย์และราชาพระมหากษัตริย์
ขอให้อยู่กับเจ้านายเจ้านายรักใคร่ขอให้เงินทองไหลมาเทมาขอให้ช่องของพี่แมงนะครับ
ทั้งยมราชอินพรหม หัวเวหา
ให้เงินทุกสกุลเงินนะครับไหลเข้ามาหาช่องอาจารย์นะครับ
ทั้งเจ้ากรรมนายเว
แล้วก็พี่ๆทุกช่องที่อยู่กับผมหรือไม่อยู่กับผมก็ดีนะครับที่ทำ
ร เวรชะตา
ยูทูบด้วยกัน
สุขทั่วหน้าอย่าทุกข์ทน
พี่ภูไทยบ้านเฮาสวัสดีครับนะครับผมขอให้นะครับทุกช่องปังๆทุกช่องให้มีแต่
ผล แห่งบุญ โอกาสจงอย่าพึงมี
เงินทองไหลมาเทมาเข้ามาหาช่องของพี่ๆทุกท่านนะครับ
แก่มารทั้งหลาย
ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกท่านนะครับนะครับผม
มุ่งมา ร้ายทำลายความเพียรส
พี่ภูไทยบ้านเฮาสวัสดีครับนะครับผมุจากพี่แมงครับ
ด พระพุทธบวรนาถช่วยเพิ่มพูนุ
สาธ นะครับผมครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ
อำนาจบุญสำเร็จพลันโดยทานใด
มีช่องทุกวันนี้ได้ก็เพราะพี่ๆเพราะครูบาอาจารย์ที่แนะนำและสั่งสอนมาเนาะ
ก็น้อมส่งเท วัน ทุกชั้นฟ้า
นะครับผม ที่ทำให้มีช่องนี้ขึ้นมาได้ก็เพราะมีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมที่คอยแนะนำมาเนาะ
สู่เว หาวิมานแมนแดนสวัย
มีผู้ใหญ่ใจดีครูบาอาจารย์ที่แนะนำสอนมานะครับผม
โปรดประทานมงคล
ขอบพระคุณไปอย่างสูงครับ
ดลพ รชัย ให้สุขหรือไทยสมประสงค์จงทุกประการเถิ
สาธุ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 ครับสาธุครับ
ด กราบพระโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
แบตเตอรี่ผมเหลืออยู่สิบ สิบหกเปอร์เซ็นต์น่าจะครบสามชั่วโมงครับนะครับผมแมงก็สาธุนะครับผมพี่พี่แมงกิโนนดีจ้าจากพี่ภูแต่บ้านเฮาครับนะครับผม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
สาธุรับบุญเอานะครับนะครับผมพี่ภูก็สาธุนะครับผม
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทม
บุญใหญ่ครับที่เราได้มาร่วมก่อสร้างนะครับมาก่อสร้างพระพุทธรูปด้วยกันเนาะ
ิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
นะครับผมบุญใหญ่จริงๆครับพี่แมงก็สาธุครับ
ธัมมังนามัสสา
ส
มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เสสานิมังคลานิเทวานังครูอาจารยังสังเวยะทิพโอจาโรคยาปรมาลาภายาจามะสะสะเสสังเทวนังมังคลายาจามะ สะสะเสสังเทวนังมังคลายาจามะสะสะเสสังเทวนังมังคลายาจามะ
เดี๋ยวก็จะได้ลงแล้วครับ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริ
แบตเหลือสิบกว่าเหลือสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับสิบเปอร์เซ็นต์นิดๆเดี๋ยวก็จะได้ลงแล้วครับแบตแดงแจ๋แล้วเขาก็เริ่ม
ญ ทองให้ได้ทอง ให้ได้เงิน
อ่าลดไฟหน้าจอลงแล้วครับ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริ
แป๊บเดียวครับ
ญ
จะเอาให้เต็มสามชั่วโมงก่อนครับ
เรามีเท่าไรได้เท่าไรก็มีเท่าไรไม่ต้องทำสักแรงสักบาทเอาใจมากับความไม่ต้องรอก็ก็ประกาศว่างานนี้บุญมีแน่นอนขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
เหลืออีกสามสิบเหลืออีกอีกสามไลค์นะครับจะครบสี่สิบไลค์โอ้โห
คนช่วยด้วยกันทุกท่านแน่นอนมาทุกเรื่องประหยัดทุกสิ่ง
ทำไมจะได้เนาะ เหลือเวลาอีกสองสามนาทีเนี่ยทำไงจะได้เนาะ
ติดด้วยกันเสมอ คนช่วยด้วยกัน
จะได้ สี่สิบไลค์กับเขา สักทีนะครับ
มาทุกเรื่องประหยัดทุกสิ่งมาทำบุญด้วยกันสักคราว
นี่พี่ๆท่านใดใจดีเนาะมาเติมให้หน่อยอีกสักสองสามท่านเนาะ
ทุกมาเปล่า มาบ้านเรามีผู้ยากดี
อ้อนก่อนนะครับ
รวยรวยเข้าไปรวยเข้าไปก็รวยเข้าไปขอให้รวยทุกคนครบครัน
อ้อนสายบุญนะครับโอ้ย ขาไปโดนขากล้องนะครับขอขออภัยครับขออภัยครับ
รวยทุกเดือนรวยทุกวันเติมน้ำใจให้กันและกันเพื่อให้บุญสำคัญ